สวัสดีค่ะ ต่ายน้อยนะคะ วันนี้นะคะเรามาเปิดไพ่เพื่อ ให้ข้อคิดในชีวิตเรื่องความรักกันนะคะ บางคน มีความรักที่ต้องหลบๆซ่อนๆหรือไม่สมบูรณ์แบบ บางคนอาจจะมารู้ทีหลังว่ากำลังไปชอบคนมีเจ้าของอยู่ เราจะจัดการความรู้สึกนี้ยังไง เดี๋ยวเรามาแชร์ ความคิด มาแชร์ความเห็น มาแชร์ประสบการณ์ที่ เราเคยได้เรียนรู้กันมานะคะ ว่าเราจะจัดการกับ ความรู้สึกและจิตใจเราตรงนี้อย่างไรกันดี อ่านหนังสือมาก็หลายเล่มด้วยนะคะ ประสบการณ์จากคนรอบข้างและผู้ที่มาดูดวงส่วนใหญ่ก็จะมาถามกันเรื่องความรัก บางคนบอกว่า ก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปหลงรักคนที่มีเจ้าของแล้วทำยังไงดี ที่จะ ตัดใจได้ บางคนนะ เขามาเจอกัน เป็นเรื่องของ พรหมลิขิตในขณะที่บางคนมาเจอกันด้วยกรรมล้วนๆ กรรมในที่นี้คือ มันจะมีภาวะของแรงดึงดูด ให้รู้สึกอยากพูดอยากคุยอยากรักกันเป็นพิเศษ เพราะในอดีตชาติอาจมีเค้าลางว่าคุณเคยทำบุญทำกรรมร่วมกันมาก่อนนั่นเองนะคะ อย่างในหนังสือบางเล่มที่เป็นหนังสือที่แบบดีมากที่เราเคยอ่านมา มันก็มีมุมมองแล้วก็มี ข้อคิดทางความรักบางอย่างคอยบอกเราว่า ทำไมเราต้อง พยายามตัดอกตัดใจ จากสิ่งที่เรารู้ว่าไม่ถูกต้องไม่ควร ก็เพราะว่าการที่เรารู้สึกแบบนั้นมันจะมีความทุกข์ทางจิตใจมาก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะ แล้วก็จะ มีพลังที่ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย จะต้องรุ่มร้อนในทางที่ไม่ถูกไม่ควรในความคิดถึง หรือจมจ่อมอยู่กับความรู้สึกที่แบบ ไปหลงไหลได้ปลื้มคนอื่นที่ไม่สมควรหลงไหลอย่างนี้นะคะ มันเป็นการสร้างบาปใหม่ แล้วก็ เป็นการกระทำที่แบบ ไม่ถูกต้อง อย่างที่เขากล่าวกันนะคะว่า กิเลส มักจะทำให้เรารู้สึกถูกใจ แต่ มันจะไม่ได้มากับความถูกต้องเท่าที่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นหากหักอกหักใจได้วิธีการง่ายๆคือ เอาใจไปสนใจสิ่งที่คุณต้องทำและเป็นประโยชน์กับชีวิตมากกว่าเรื่องที่คอยต้องมานั่งคิดมานั่งพะวงถึงใครคนนั้นนะคะ ที่ ไม่ได้ว่างพอสำหรับคุณหรือว่าไม่ได้เหมาะสมกับคุณ บางคนคือผิดที่ผิดเวลาผิดจังหวะก็ไม่ควรคบกันนะคะ หากเราเรียนรู้ที่จะรู้ทัน และแก้ไขชีวิตในทางที่ถูกมันก็จะเปลี่ยนเส้นทางกรรมได้ ไม่ให้วนเวียนกลับมาทุกข์ใจในกรณีแบบแอบรักเขาข้างเดียวหรือแอบรักแฟนคนอื่นหรืออะไรแบบนี้เป็นต้นได้อีกนะคะ ไม่ต้องสร้างกรรมเพิ่มต่อกันเป็นการตัดกรรมไป วิธีการง่ายๆสุดเลยบางคนนะ ก็คือ มองให้ทะลุปลุกโปร่งว่าที่เรารู้สึกเนี่ยมันรักมันหลงหรือมันชอบเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันนะคะ รัก หลง หรือว่าชอบจริงๆ รัก หลง ชอบจริงๆ บางคนนี่ก็รัก รักจริงๆนะคะ แต่ว่าความรักไม่ใช่การครอบครองเสมอไปค่ะ หลง หลงในที่นี้คือหลงไหลได้ปลื้ม ในความมีเสน่ห์ ความหลงมันก็เป็นเพียงชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ ชอบแต่ทำอะไรไม่ได้ ตัดอกตัดใจคือสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ ดีกว่ามาทุกข์ระทมใจในภายหลัง รัก หลง ชอบ มีระดับต่างกันนะคะ รักไม่จำเป็นต้องครอบครองไปตลอดนะคะ การรักใครไม่จำเป็นต้องครอบครองเขาไว้ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่เจอภาวะอย่างนี้ตัดอกตัดใจได้โดยการรู้เท่าทันจิตใจตัวเองนะคะ เอาใจไปสนใจด้านอื่นที่สำคัญกว่า สิ่งใดที่เป็นของเรา เขาก็จะกลับมาคู่กับเรา สิ่งใดไม่ใช่ อยู่กันไป ก็อาจจะไปไม่รอดมีเหตุให้ต้องแยกจากนะคะ ท่องไว้ว่าสิ่งใดเป็นของเรา สิ่งนั้นคือของเรา โดยไม่ต้องไปแย่งชิงนะคะ เราทำหน้าที่ของเราอยู่สวยๆ ทำดีๆ มีคุณค่า ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิง ทำหน้าที่ของคุณต่อไปค่ะ เรื่องโชคชะตาหรือความรู้สึกดึงดูด ความรัก ความชอบ ความหลงเนี่ย เป็นสิ่งที่ถ้าเรารู้เท่าทันแล้ว เขาจะทำอะไรเราไม่ได้นะคะ ก็คือคอย จัดการความรู้สึกไปทีละสเต็ปนะ เพื่อจะไม่ให้มาทุกข์ใจทีหลัง เพราะถ้าชอบแล้วไม่สมหวัง โดยเฉพาะชอบคนที่มีเจ้าของนี่ก็ลำบากใจนะคะ จะทำให้คุณเหมือนถูกมีดทิ่มแทงอยู่ตลอดเวลา ยังไงต่ายก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ หรือคนที่มี ภาวะรู้สึกซับซ้อน รู้สึก ไปรักคนมีเจ้าของ หรือถอนใจไม่ได้อย่างเงี้ย ให้ออกมาจากภาวะตรงนี้ให้ได้ง่ายๆนะคะ ขอให้โชคดี มีความรักที่สดใส มีใครที่ว่างพอสำหรับคุณนะคะ สวัสดีค่ะ